ค่ะขอบคุณพระเจ้า สวัสดีพี่น้องนะคะในเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมกัน ในการเฝ้าเดี่ยวด้วยเราขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา เมื่อเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของเรามาจากพระเจ้า ในปัญหาทุกปัญหาพระเจ้าทรงมีทางแก้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ การช่วยกู้ของพระเจ้าที่มาทันเวลาเสมอ อาเมน พี่น้องมาดูด้วยกันนะครับวันนี้เราดูใน บทเพลงซาโลมอนบทที่8ข้อ6ถึง7วันนี้เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ในเนื้อหาวันนี้ก็อยู่ในบทเพลงซาโลมอนซึ่งเป็นเรื่องพูดถึงความรักนะคะ ในเพลงซาโลมอนบทที่8นะคะข้อ6ถึง7ได้พูดอย่างนี้ว่า จงให้ดิฉันเป็นตราประทับอยู่ที่ใจของเธอ เป็นตราประทับบนแขนของเธอเพราะความรักนั้นรุนแรงอย่างความตายความหวงแหนเหมือนแดนคนตาย และเปลวเพลิงของความรักนั้นรุนแรงเหมือนประกายไฟ น้ำมากหลายไม่อาจจะดับความรักให้มอดเสียได้ หรือแม่น้ำทั้งหลายไม่อาจจะท่วมความรักให้จมน้ำตายได้ แม้ว่าคนใดจะเอาทรัพย์สินในเหย้าเรือนของเขาของตนทั้งสิ้นมาแลกกับความรักนั้น เขาจะถูกดูหมิ่น เหยียดหยามอย่างรุนแรงขอบคุณพระเจ้า ใน เพลงโซโลมอนได้พูดถึงความรัก หนังสือเพลงโซโลมอนเนี่ย จริงๆก็เป็น พูดถึงความรักระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอลที่พระองค์ทรงรักนะคะ แล้วก็ สำหรับเราทั้งหลายก็จะบอกว่าเป็นบทเพลงความรักระหว่างพระคริสต์กับคริสตจักร จริงๆแล้ว ก็เป็นบทเพลงที่เขียนระหว่าง ชายหนุ่มและหญิงสาวนะคะ ถ้าเราอ่านทั้งบทในอ่านทั้งเล่มในเพลงซาโลมอนเราก็จะพูดถึง ชายที่ร้องบทเพลงให้กับหญิงสาวนะคะแล้วก็หญิงสาวก็ร้องบทเพลงให้กับ เจ้าบ่าวนะคะ เพราะฉะนั้น ในบทเพลงซาโลมอนนี้ได้พูดถึงความรัก ที่บอกว่า ให้ดิฉัน เป็นตราประทับอยู่ในใจของเธอ แท้จริงแล้วพระเจ้าให้เรา คิดถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อเราแล้วก็เรามีต่อพระองค์ประชากรของพระเจ้ากับพระเจ้านะคะ พระองค์ให้ตราประทับ ให้ชีวิตของเราอยู่ในหัวใจของพระเจ้าจริงๆพี่น้องไม่ว่า ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยอยู่ในหัวใจของพระเจ้า ความรักที่พระองค์ทรงรักเราเนี่ย รักแบบไม่มีเงื่อนไขรักตลอดนะคะในความรักนี้ อยู่ในหัวใจของพระเจ้าเป็นความรักที่รุนแรง อย่างกับแดนคนตาย เป็นรักเป็นการเปรียบเทียบความรักที่ ไม่มีที่สิ้นสุด ในบทเพลงโซโลมอนบทที่3ที่เราร้องกันบ่อยๆนะคะบทที่3เนี่ยก็ได้ ในบทที่ อ๋อนั่นบทเพลงคำควร ในบทเพลงโซโลมอนที่เรา ได้ร้องกันบ่อยๆก็คือที่รักของดิฉันเป็นของดิฉันและดิฉันก็เป็นของที่รักของดิฉันในบทเพลงโซโลมอนบทที่6ข้อ3ตัวดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของที่รักของดิฉันและที่รักของดิฉันก็เป็นของดิฉัน นั่นหมายถึงกำลังบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันความสัมพันธ์ที่รักกันและกันนะคะเพราะในความรักนี้เปรียบเหมือนกับ เรียกว่ามีความรุนแรงมาก เปรียบเหมือนกับ อะไรอะหวงแหนเราอย่างกระแดนคนตายที่ไม่ปล่อย นะคะเป็นความรัก ที่รุนแรงเหมือนประกายไฟ ซึ่ง เป็นการเปรียบเทียบ ให้เราได้เห็นถึงความรักที่พระเจ้าทรงรักเรา เป็นความรักที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง น้ำมากไหลก็ไม่อาจจะดับมอดอาจจะดับความรักให้มอดเสียได้ พี่น้องความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราเนี่ยเป็นความรักที่ สูง จน เรียกว่าอะไรอ่ะวัดไม่ได้ลึกจนวัดไม่ได้กว้างยาววัดไม่ได้ ในความรักที่พระองค์ทรงรักเราเหมือนใน หนังสือโรมบทที่8ก็ความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรานั้นน่ะ ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถจะแยกเราออกจากความรักของพระเจ้านะคะเป็นความรักที่พระเจ้ารักเราเป็นความรักที่ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาใดๆก็ไม่อาจจะ ให้ความรักของเราเนี่ย ขาดออกจากพระเจ้าได้ นะคะ ใน หนังสือ โรมนะคะ อ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะคะจากหนังสือโรม บทที่8เนี่ยจะพูดอย่างนี้ว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรสิ่งเหล่านี้ เราจะว่าอย่างไรถ้าเช่นนั้นสิ่งเหล่านี้จะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ พระองค์จะไม่ทรงหวงแหนพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่พระองค์ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงถือว่า พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้วใครจะเป็นผู้ลงโทษเขาอีกพระเยซูคริสต์น่ะหรือผู้สิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นพระเจ้า ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงสถิตอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเรา ใครจะทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ ก็ไม่มีนะคะจะเป็นความทุกข์ความยากลำบากการเคี่ยวเข็ญการกันดารอาหารการเปลือยกายการพวยภัยการถูกคมดาบหรือ ไม่มีอะไรเลยทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ นะคะ มัน ตามพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเพราะว่าเห็นแก่ พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่าแต่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เรามีชัยอย่างเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้และสิ่งที่มีอยู่ในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือซึ่งและสิ่ง ใดๆอื่นที่ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระเจ้าของเราได้ มีความชัดเจนนะครับว่าความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรานั้นไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ ขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความตายหรือว่าจะเป็นความยากลำบากความทุกข์ยากทั้งหลายนะคะแล้วก็อีกตอนหนึ่งในหนังสือเอเฟซัส นะคะในเอเฟซัสที่พูดถึงความรักของพระบิดาที่พระองค์ทรงรักนะคะ ซึ่งมีความชัดเจนอยู่ในเอเฟซัสบทที่3นะคะ ในข้อ14เป็นต้นไปที่พูดถึงว่า เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าต่อบรรดาต่อพระบิดาเพราะว่าคำว่าพระบิดา ของตระกูล ของทุกตระกูลในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีมาจากคำว่าพระบิดานี้ ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทาน ความเข้มแข็งภายในจิตใจด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระเจ้าแก่พวกท่าน ตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ ให้พระคริสต์ ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรักข้าพเจ้าทูลขอให้ท่าน สามารถ เข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูง และความลึกคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ ซึ่งเกินความรู้เพื่อพวกท่าน จะได้รับความบริบูรณ์ตาม บริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณพระเจ้า กำลังบอกกับเราว่าความรักของพระเจ้า กว้างยาวลึกสูง นะคะ เป็นความรักที่ ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นความรักที่มั่นคงดำรงเป็นนิจเป็นความรักที่พระองค์ทรงรักเรา นะคะนี่คือความบริบูรณ์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรา โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นเอง เพื่อนพี่น้องเราได้เห็น ความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรา มากยิ่ง นะคะความรักนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงที่พระองค์ทรง รักเราขอบคุณพระเจ้า วันเรากลับมาที่เพลงซาโลมอนได้พูดอย่างนี้ว่า น้ำมากหลายไม่อาจจะดับ ความรักให้มอดไหม้ได้ แม่น้ำก็ไม่อาจจะท่วมความรักก็คือไม่มีอะไรที่จะทำให้ความรักตายสนิทได้ <laughs> ไม่มี นะฮะ แม้ว่าคนใดจะเอาทรัพย์สินทั้งหมด มาแลกกับความรัก ก็จะถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม พี่น้องใน พระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงความรักที่ ยอมตาย แทน ยอมตายเพื่อ นะเพื่อ ได้เพราะเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขานะฮะเขาก็ไม่ยอมที่จะ ไม่ยอมทิ้งความรักนี้ ให้ปฏิเสธพระเจ้าให้ปฏิเสธ ไม่เอาพระเจ้าเหมือนอย่างเช่นดาเนียล นะคะให้ปฏิเสธพระเจ้า เพื่อนของดาเนียลชักลักเมชักอเบดเนโก ให้ปฏิเสธพระเจ้าแล้วก็ให้ก้มกราบลงต่อปฏิมากร ก็ไม่ นะดาเนียลอธิษฐานหันไปทาง เยรูซาเล็ม วันละ3 ครั้ง ก็ถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโต อาจจะบอกว่าให้กราบไหว้รูปเคารพไม่เพราะว่า คนเหล่านี้ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรัก ถ้าตายก็เป็นตายเพราะว่า รู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงดำรงนิรันดร์ ในความรักที่ ประชากรของพระเจ้าได้รักพระเจ้าเป็นความรักที่ เรียกว่า ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าก่อนจึงกล้าที่จะตอบสนองต่อความรักนั้นแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกมาด้วยความรักนั้นว่า เขาได้รักพระเจ้าสุดๆแต่ถ้าพี่น้องถ้าเราไม่ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราก่อน พี่น้องก็เป็นการยากที่เราจะ อะไรจะรักตอบ นะคะเพราะในความรักอย่างนี้พระเจ้าทรงรักเราก่อน นะเราจึงสามารถที่จะ รักพระองค์ตอบได้นะคะ เรามาดูใน มานาด้วยกันนะคะวันนี้พูดอะไรบ้าง น้ำมากหลายไม่อาจจะดับความรักให้มอดเสียได้ เพลงโซโลมอนบทที่8ข้อ7นะคะ พลังแห่งความรัก เนื้อหาบอกว่า คู่รักมีที่อายุราว 80 ปีคู่หนึ่งเป็นคู่ที่น่าเหลือเชื่อ คนหนึ่งมาจากเยอรมนี และอีกคนหนึ่งมาจากเดนมาร์ก ทั้งคู่เคยมีชีวิตสมรสที่มีความสุขมา 60 ปี ก่อนจะเป็นม่าย แม้พวกเขาจะอาศัยอยู่ห่างกันเพียง 15 นาที แต่บ้านของพวกเขาก็อยู่กันคนละประเทศ กระนั้นพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน ทั้งคู่มักจะทำอาหาร และใช้เวลาร่วมกันเป็นประจำ เป็นเรื่องน่าเศร้าในปีที่ 2020 รัฐบาลเดนมาร์กระงับการข้ามพรมแดน เนื่องจากการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา <coughs> ถึงอย่างนั้นในเวลาบ่าย 15 นาฬิกาของทุกวันทั้งคู่ก็จะมาพบกันบนถนนชนบทอันเงียบสงบที่พรมแดน นั่งปิกนิกบนฝั่งของตนโดยไม่มีใครห้ามได้ เรามาที่นี่เพราะความรัก ฝ่ายชายอธิบาย ความรักของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าพรมแดน และมีพลังยิ่งกว่าโรคระบาด เพลงโซโลมอนถ่ายทอดพลังแห่งความรักอันมั่นคงได้อย่างน่าประทับใจ โซโลมอนยืนยันว่าความรักนั้นเข้มแข็งอย่างความตาย ไม่มีใครหนีความตายพ้น มันมาพร้อมกับวาระสุดท้ายอันแข็งแกร่ง อันแข็งกล้า ซึ่งเราไม่อาจทำลาย แต่ผู้เขียนบอกว่าความรักก็เข้มแข็งไม่แพ้กัน ยิ่งไปกว่านั้นความรักคือประกายเพลิง คือประกายเพลิงที่แสนรุนแรง คุณเคยมองดูไฟที่ประทุอย่างเกรี้ยวกราดหรือไม่ ความรักก็เป็นเหมือนไฟที่ไม่อาจจะยับยั้งได้ น้ำมากหลายไม่อาจจะดับความรักให้มอดเสียได้ แม้แต่แม่น้ำเชี่ยวกรากก็ไม่อาจจะพัดพาเอาความรักไปได้ ความรักของมนุษย์ที่แท้ที่จริงแท้และไม่เห็นแก่ตัว จะสะท้อนถึงคุณลักษณะเหล่านี้ แต่มีเพียงความรักของพระเจ้าเท่านั้นที่มีพลังแข็งกล้า ลึกซึ้งและไม่สิ้นสุด และมั่นคงเช่นนี้ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือพระเจ้าทรงรักเราแต่ละคนด้วยความรักที่ไม่มีวันดับสูญ อาเมน คำถามก็คือว่าความรักในชีวิตนี้สะท้อนความรักของพระเจ้า พระบิดา พระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไร คุณจะรับรู้ว่าความรักพระเจ้าทรง คุณจะรับรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณได้อย่างไรในตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเรารับรู้ในความรักถึงความรักของพระเจ้าชัดเจนมากๆนะคะ ที่พระองค์ทรงรักเรา เรามาถึงวันนี้เราได้เห็นความรักของพระเจ้าที่ไม่เคยหยุดยั้ง เรามาถึงวันนี้เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงนำเราอย่างอัศจรรย์ในทุกวันเวลา เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ต้องการความรักของพระองค์ ที่ลึกซึ้ง และทรงพลัง ซึ่งจะไม่สูญสิ้น และไม่ปล่อยให้ข้าพระองค์ไป โปรดสำแดงความรักนี้ แก่ข้าพระองค์ในวันนี้ ลูกอธิษฐานทั้งหมดนี้ด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะเชิญค่ะพี่น้องได้มีโอกาสได้ แบ่งปันกัน สักหน่อยหนึ่งว่าพี่น้องได้รับอะไรจากพระคำของพระเจ้า ที่พี่น้องได้รับนะคะเชิญค่ะ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
เชิญค่ะแม่มะลิค่ะเชิญค่ะ